สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครับมาดูกันนะครับ อันนี้โปรแกรม Excel นะครับเป็นโปรแกรมตารางทำงานนะครับที่โปรแกรมที่ใช้ในการ คำนวณนะครับหรือว่า ใส่สูตรนะครับ ทำบัญชีนะครับ โปรแกรมนี้จะถนัดด้าน คำนวณนะครับ เรียกว่าโปรแกรม Excel ครับ ก็เหมือนที่ครูเคยสอนไปคราวที่แล้วนู่นนะครับนะครับว่า ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับเคยพูดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเรื่องของการใช้งาน โปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ ก็ เมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับ สมุดงานเนี่ยจะเรียกว่าเขาเรียกว่า workbook นะครับ workbook หนึ่งนะครับหรือว่าสมุดงานหนึ่งนั่นเองนะครับ ในสมุดงานเนี่ยจะมีชีตอยู่ตรงนี้นะครับ ชีตหนึ่งกับจะเป็นแผ่นเนี้ยนะทั้งแผ่นเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับแผ่นเนี้ยจะยาวไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็มีหลายแถวนะครับมากๆเลย นะครับ แล้วก็เราชีตหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับหน้ากระดาษหนึ่งหน้านั่นแหละ นะครับเราจะเปลี่ยน เพิ่มอีกหน้าหนึ่งเป็นแผ่นงานใหม่ก็ได้นะครับก็คลิกที่บวก ตรงนี้นะครับจะมีเครื่องหมายบวก ถ้าเราคลิกปุ๊บนะก็จะเป็นชีตสอง ชีตหนึ่งกับชีตสองจะแยกกันนะครับสังเกตดูสมมุติว่า ชีตหนึ่งเนี่ยครูจะ พิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้ตรงช่อง D นะครับช่องตรงนี้นะ ดี หนึ่ง ก็คือคอลัมน์ นะครับคอลัมน์ D แถวที่หนึ่งตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่าสมมุติว่าพิมพ์ว่า การขาย การขายผลไม้ การขายผลไม้นะครับเมื่อเราพิมพ์ที่ช่อง ดี หนึ่ง สังเกตดูว่า เราคลิกที่ช่องนี้ นะครับมันจะขึ้นนะครับเป็น ข้อความอยู่ในแถบสูตรหรือว่า Formula Bar นั่นเองนะครับ นะครับสังเกตดู ตรงนี้นักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าครูครับมันเลย มันเลยไปที่ช่อง E แล้วครับมัน มันไม่ได้เลยนะครับมันอยู่ในช่อง D นั่นแหละเพราะว่าเราคลิกช่อง E ปุ๊บเนี่ย สังเกตดูที่แถบสูตรมันไม่ได้ขึ้นเลยไม่ได้ขึ้นข้อความ นะครับ แต่ที่มันขึ้นก็คือจะอยู่ที่ช่อง D นะครับช่อง ดี หนึ่ง ช่อง อี หนึ่ง ไม่ขึ้นนะครับช่อง ดี หนึ่ง ขึ้น แต่ว่ามันมองเหมือนเลยเพราะว่า คอลัมน์มันแคบเกินไปนะครับให้เราทำการขยายคอลัมน์ได้ นะครับโดยการ ดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเอาเมาส์ไปชี้ ชี้นะครับ ให้มันเป็นรูป รูปลูกศรซ้ายขวา แล้วดับเบิลคลิกสองทีตึกๆที่เมาส์มันก็จะ ขยายนะครับหรือจะเราทำการคลิกซ้ายค้างไว้แล้วแล้วเลื่อน เลื่อนคอลัมน์ให้ใหญ่ตามต้องการก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ปรับนะครับตารางของเรานะครับให้มันมีความพอดี กับข้อความข้อมูลที่อยู่ในนั้น นะครับ ต่อไปนะครับ ชีทที่หนึ่งครูเขียนแล้วว่าการขายผลไม้นะครับ ชีทที่สองครูอาจจะเขียนตรงช่อง D เหมือนกันว่า ช่อง E ก็แล้วกัน มันจะได้จะได้เห็นความแตกต่างนะ ช่องช่อง E นะครับ อี หนึ่ง นะจะเขียนว่าการ ขาย ผัก อ่าการขายผักโอเคนะ อ่าเราไปกดที่ชีทที่หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของการขายผลไม้ชีทที่สองก็เป็นเรื่องของการขายผักเห็นไหมครับ มันจะชีทเนี่ยมันเขาเรียก worksheet นะ มันจะเป็นกระดาษนะเป็นแผ่นงานที่แยก นะครับแยกออกจาก ชีทสองโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการในการสร้างนะครับทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อ สมมุติว่าเราอยากอยากจะรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อก็คลิกขวา คลิกขวาที่ชีตหนึ่งตรงนี้นะครับคลิกขวา แล้วจะมีเมนูย่อยขึ้นมานะครับ เราจะลบก็ได้ จะแทรกก็ได้แทรกชีตขึ้นมาใหม่ก็ได้การเปลี่ยนชื่อก็ได้การย้ายหรือคัดลอกแสดงโค้ดป้องกันแผ่นงานก็ได้ไม่ให้ใครมาแก้ไขงานของเราเวลาส่งไฟล์ไปก็ได้ สีแท็บเลือกสีสมมติกูเลือกสีแดงปึ๊บเห็นไหมครับ เลือกสีแดงชีตหนึ่งจะเป็นสีแดงเลยเห็นไหมครับ นะ ซ่อนก็ได้ไม่ให้เห็นนะครับ กดซ่อนก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนชื่อดูสมมุติชีตหนึ่งต้องการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปเลือกคลิกขวา แล้วก็เปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อปุ๊บ ตรงนี้จะขึ้นมาแล้วนะครับเป็น cursor กระพริบอยู่แล้วมีแถบสีเทา เราก็ทำการพิมพ์ชื่อใหม่ลงไปได้เลยเช่น อันนี้การขายผลไม้นะครับสมมุติว่าการขายผลไม้อ่ะ ขายผลไม้ อ่าปี สองห้าหกสี่ อ่าสองห้าหกสี่ปีหกสี่นะหกสี่ ปีหกสี่แล้วกันย่อๆนะครับการขายผลไม้ปีหกสี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ชีทที่หนึ่งก็จะกลายเป็นการขายผลไม้ปีหกสี่อ่าชีทที่สองก็แก้เหมือนกันเปลี่ยนชื่อ การ การขายผัก ผักปี หกสี่นะครับเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยดีนะครับ อ่าเป็นต้นนะครับตอนนี้เรา อยากจะให้เป็นการขายผักเป็นสีเขียวก็คลิกขวาแล้วก็เลือกสีแท็บ ให้เป็นสีเขียว นะครับ อ่ามันก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผลไม้สีแดงผักสีเขียว อ่านะครับ ต่อไปมาดูที่เราก็เลือกที่การขายผลไม้ปีหกสี่สมมุตินะ ครูจะ พิมพ์นะครับ การขายผลไม้เป็นหัวนะ แล้วก็ นะครับ จะมี ตรงนี้จะออกแบบให้เป็น อะไรดีอะ ลำดับที่แล้วกัน ชนิดชนิดดีกว่า อ่าลำดับที่แล้วกันลำดับที่ ลำดับที่ เราเราสร้างหัวข้อมันก่อน ลำดับที่หนึ่ง นะครับ อ่าหนึ่งลำดับที่สองคลิกนะคลิกแล้วก็พิมพ์สองเลขสอง สมมุติเราทำไปร้อยร้อยลำดับนะมีมีผลไม้เยอะมากเลยร้านเราหรือว่าสิบยี่สิบก็ได้อะเราก็ คุมแถบดำระหว่างหนึ่งกับสองก็ได้เราไม่อยากพิมพ์นะ คุมแถบดำลากมาคุมอย่างเงี้ย จากนั้นเอาเมาส์ไปชี้ นะครับจนตัว cursor มันเป็นรูปเครื่องหมายบวก นะครับแล้วคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลาก มันจะ ไล่เลขให้เราอัตโนมัติสมมติมีถึงยี่สิบนะปึ๊บ มันก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ นะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปพิมพ์หนึ่ง สอง สาม enter นะครับไม่ต้องนะครับ เราก็ลากเลยพิมพ์แค่สองลำดับแล้วก็ลากลงมานะครับ หนึ่งอะไรล่ะอ่าสมมุติว่าหนึ่ง ลำดับที่หนึ่งอะไรดีเนาะ สมมุติเป็น อ่าส้ม ผลไม้ส้มนะครับ อ่าชนิดนะเป็นชนิด ชนิดนะครับส้ม ต่อไปเป็น กิโลกิโลกรัม อ่ากิโลกรัม หัวข้อกิโลกรัมต่อไปเป็น ราคา ราคาต่อกิโลนะ ราคาต่อกิโลกรัม กิโลกรัม อ่า รวม อ่า รวม รวมยอดขายนะครับ อ่าส้ม การขายผลไม้อ่ะสมมติตอนนี้เอาใส่ไปวันไหนดีอะ เดือน เดือนดีกว่า เดือน เดือนอะไรดี มกราสมมติ มกราคม การขายผลไม้เดือนมกราคมนะ ขยาย นะครับ เดี๋ยวทำอย่างนี้อ่ะตรงนี้เนี่ย นะครับมันจะเป็น แบบนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะต้องทำการ ผสานเซลล์ก็คุมแถบดำมันไป นะครับคุมแถบดำตั้งแต่เซลล์ เอ หนึ่ง ถึง ถึง อี หนึ่ง นะครับแล้วก็เลือก ผสานเซลล์หรือคลิกขวาแล้วเลือก คำว่า จัดรูปแบบเซลล์นะครับ นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ การ ไหนอะ ผสานเซลล์อยู่ไหนเนี่ยเติม หาไม่เจอ ผสานเซลล์ ตกลง นะครับเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ย้อนกลับนะย้อนกลับให้ดู นะครับจะคุมแถบดำนะครับแล้วก็เลือกผสานเซลล์ตรงนี้ก็ได้นะครับมันเป็นตัวเครื่องมือนะครับ ตรงนี้อยู่นะครับกดปุ๊บมันก็จะมาตรงกลางเลย นะครับแล้วตรงนี้ก็สามารถจะย่อให้มันพอดีได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่เป็นต้นจะได้เดือนนับมกราคม นะครับ การขายผลไม้ปีหกสี่นี่เป็นเดือนมกราคมนะครับ อ่าสมมุติส้มนะครับกิโลกรัมสมมุติเอา คลิกตรงนี้เราเลือกเป็นสัก เดือนมกราเราขายได้ หนึ่งพัน กิโลนะหนึ่งตันเลยนะ หนึ่งพัน กิโลเลยนะครับ หนึ่งพัน กิโลนะครับ เราใส่คอมมาตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน กิโลนะกดตรงนี้ได้เลยนะครับคุม เลือกที่เราพิมพ์ หนึ่งพัน แล้วเราไม่ต้องไปใส่ลูกน้ำเรามากดตรงนี้มันใส่อัตโนมัตินะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ สมมุติเราขายส้มกิโลกรัมขายส่งนะกิโลละ เอ่อยี่สิบบาท อ่ายี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ อ่ะ ถ้าเราจะต้องการคำนวณให้เป็นผลรวม อ่า เป็นผลรวมตรงนี้ เออ เราต้องการคำนวณว่าส้มนะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมในเดือนมกราเนี่ย เราขายกิโลกรัมละยี่สิบ เราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับรวม รวมนะครับเงิน รวม เงินนะครับพิมพ์ว่ารวมเงินแล้วกันรวมเงิน ค่า ขาย อ่ารวมเงินค่าขาย คิดเป็นเงินก็ได้อ่ะ เอางี้ดีกว่าคิดเป็นเงิน คิดเป็นเงิน นะครับ กิโลกรัมมายี่สิบบาท หนึ่งพัน กิโลกรัม เราต้องการ นะครับ ให้เซลล์เนี้ยเซลล์ E อี สาม นะครับเซลล์ อี สาม มันรวมเงินให้เราอัตโนมัติ เราก็ นี่เลยวิธีการมาที่ช่องแถบสูตร แถบสูตรนะตรงนี้นะแต่คลิกที่ช่องนี้ก่อนนะครับคลิกที่ช่องต้องการให้มันรวมก่อนแล้วมาเลือกที่แถบสูตร Formula Bar เป็น เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย กดเครื่องหมายเท่ากับพิมพ์เท่ากับ เท่ากับ นะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ เท่ากับแล้วปุ๊บให้เรามาคลิกเลือกเซลล์ ที่เราต้องการเอาไปบวกหรือเอาไปคูณหรือเอาไปหาร หรือเอาไปลบเพราะฉะนั้น การที่เรา อยากรู้ราคาของมัน หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ ต่อกิโล อยากจะรู้เงินของมัน เราต้องเอาไปทำอะไรกันครับนักเรียนตอบครูหน่อยครับ ถึงจะรู้เป็นเงิน ต้องเอาไปทำอะไรกันครับ บวกลบคูณหาร ต้องทำอะไรกัน ถึงจะรู้เป็นยอดเงิน เออ มีสามคนหนึ่งเหรอคนนี้ เอาไปคูณ นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะสอนเครื่องหมายที่ใช้ ในการ สร้างสูตรนะครับบวกลบคูณหารถ้าบวกใช้บวก ถ้าลบใช้เครื่องหมายลบ ถ้าคูณใช้เครื่องหมายดอกจัน ถ้าหารใช้เครื่องหมาย slash ตัวนี้นะครับมาดูกันนะครับตัวอย่างคูณนะครับ เลือกอพิมพ์เท่ากับ เลือกเซลล์ที่ต้องการ เอาไปคูณ นะครับ มันมีสองเซลล์นะ คือ C C นี้ ซี สาม นะครับ ซี สาม นะครับก็แถวที่สาม เนี่ยแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม แล้วก็อยู่คอลัมน์ C ซี สาม เห็นไหมครับมันจะเขียนว่าเท่ากับ ซี สาม แล้วก็ใส่เครื่องหมาย บวก บวกนะครับ อ่าบวกกับ เซลล์ ดี สาม อ่า เสร็จแล้วแค่นี้เองแล้วก็กด enter ปึ๊บ มันจะคิด เงิน นะครับให้เรา อัตโนมัติ อ่าต่อไปเราใส่ชนิดอื่นๆ เช่น มะม่วง มะม่วง มะม่วงนะครับ อ่าขายได้ สามพัน กิโล นะครับ สามพัน กิโล อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาอ่าตรงนี้ก็ใส่เลยก็ได้ นะครับ สามพัน กิโลแล้วก็ กิโลละ มะม่วงกิโลเท่าไหร่ดีสิบห้าบาท อ่ะกิโลละสิบห้าบาท คิดเป็นเงินเท่าไหร่ เราไม่ต้อง ไม่ต้องมาพิมพ์สูตรใหม่ นะครับ Excel มันช่วยให้เราสะดวกสบาย เราเอาเมาส์ไป เลือกตรงนี้นะครับตรงขอบ ขอบของเซลล์ จนมันมีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ เซลล์นี้เป็นเซลล์ที่เราใส่สูตรไว้แล้วจะเห็นว่ามีคำว่าเท่ากับ ซี สาม บวก ดี สาม นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ตรงมุมมุมของเซลล์ นะครับเครื่องหมายเมาส์ต้องเป็นแบบรูปบวก แล้วดึงลงมาข้างล่าง นะครับมันจะคิดให้เราอัตโนมัติรวมทั้งใส่สูตรแบบข้างบน นะครับอิง คำสั่งข้างบน นะครับ อัตโนมัติเลย นะครับ โอ้ย อันนี้ผิดผิดผิด ครูต้องใส่คูณครูลืมนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้นะครับ แก้ได้ง่ายมากนะครับใน Excel ถ้าเราผิด เราแก้ไข ได้ง่ายเลยนะครับอันนี้บวกใส่บวกเมื่อกี้มีคูณนะครับครูใส่ผิดขอโทษที นะครับไปเลือกเป็นคูณ นะครับคูณก็เป็นเครื่องหมายดอกจัน กลายเป็น ซี สาม คูณ ดี สาม จากนั้นกด enter นะครับจะเป็นยอดเงิน ตรงนี้เห็นไหมครับพอตรงนี้มันเป็นบวก ตรงนี้เป็นคูณ เรา ดึงนะครับดึงตรงขอบ ให้มันมาทับ เซลล์ อี สี่ ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นเอาเซลล์นี้มาคูณเซลล์นี้เท่ากับเซลล์นี้นะครับโอเค อันนี้เราใส่ได้ ไปยันร้อยพันชนิดเลย นะครับสูตรก็จะออกมาเป๊ะๆๆไม่มีผิด นะครับโอเคนะครับ อ่าวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับจบการสอนเพียงเท่านี้ นะครับอันนี้เป็นการ แสดงให้ดูว่า เราสามารถ นำสูตรคำนวณมาใช้ในการคิด เลขนะครับหรือว่า คิดบัญชี ครับในการค้าขายได้อย่างไร นะครับโอเควันนี้คนดูสี่คนเองนะครับ โอเค นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนบ๊ายบายครับ